เคยสงสัยไหมคะว่า คนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนเก่ง เขามีคุณสมบัติกันอย่างไร มีคำกล่าวที่ว่า คนที่ใช้อะไรเก่ง ก็จะได้รับผลลัพธ์จากสิ่งนั้น คนสำเร็จหรือเศรษฐีทุกคน ล้วนมีทักษะหรือความเก่งเฉพาะตัวในการใช้อะไรบางอย่างเสมอ ลูกฟุตบอลเหมือนกันที่เตะโดยนักเตะระดับโลก กับที่เตะโดยลุงข้างบ้าน ย่อมให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน สตีฟ จ็อบส์ใช้คอมพิวเตอร์ในการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอะไร เขาก็จะไม่สามารถสร้างผลงานอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันได้ หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันเกลื่อนกลาดอยู่ทุกวันนี้ คนที่เรียนรู้พัฒนาทักษะในการทำออนไลน์ ก็จะสามารถสร้างผลลัพธ์ ทำเงินมากมาย จนร่ำรวยจากมือถือเพียงเครื่องเดียวได้ ผิดกับอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็จะใช้ประโยชน์จากโทรศัพท์ได้เพียงใช้ติดต่อสื่อสารเท่านั้น ดังนั้นคนที่ใช้อะไรเก่ง ย่อมได้รับผลลัพธ์จากสิ่งนั้นเสมอ เงินก็เช่นกัน เงินจะไหลไปอยู่กับคนที่ใช้เงินเก่งเท่านั้น หมายถึงเก่งเงิน คือหาเงินเก่ง แล้วต้องใช้เงินให้เป็นด้วย ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า บริหารจัดการเงินเก่ง สามารถสร้างผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ได้จากเงินทุนเพียงเล็กน้อย หรือแทบไม่มีเลย เอากันตรงๆนะคะ เก่งเงินคือมีความรู้ทางการเงิน ซึ่งมีหลักสำคัญ สี่ประการ นั่นก็คือ หาเงินเก่ง ออมก่อนจ่ายทีหลัง ใช้เงินจากจำนวนที่เหลือ และใช้เงินให้คุ้มค่า เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น โดยมีการแยกแยะให้ชัดเจน ว่าอะไรคือสิ่งจำเป็น และอะไรคือสิ่งที่ต้องการอยากได้ สุดท้ายคือการลงทุนให้เงินงอกเงย โดยการลงทุนอย่างชาญฉลาด ฉะนั้นคนที่เก่งเงิน นอกจากจะรู้จักเก็บออมแล้ว ยังจะต้องเอาเงินที่หามาได้ไปลงทุนเพื่อให้เกิดสินทรัพย์ งอกเงยขึ้นเรื่อยๆ หวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ใครชอบพิมพ์ชอบใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ และหากคุณผู้ฟังชอบสาระดีๆในแนวพัฒนาตนเอง กฎแรงดึงดูด ศาสตร์ความสำเร็จทางด้าน NLP ตอนนี้เรามีเปิดตัวหนังสือ eBook เล่มใหม่เป็น พรีออเดอร์ ชื่อหนังสือเกมเปลี่ยนชีวิตใน สามสิบ วันด้วยพลังจิตใต้สำนึก ในหนังสือเล่มนี้จะพาคุณเดินทางใน สามสิบ วันเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ให้กลายเป็นมนุษย์แม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้พลังจิตใต้สำนึกของคุณ ผ่านกฎแรงดึงดูด และรู้วิธีการสื่อสารอย่างเป็นเนื้อแท้กับจิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อสร้างฝันอย่างที่คุณต้องการ และเพื่อต้อนรับเดือนแห่งความรักและเป็นเดือนเกิด จี๊ดขอมอบสิทธิพิเศษให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ จากราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท และยิ่งไปกว่านั้นสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกจะมี ออดิโอบุ๊ก ออกแบบเสียงสั่งจิต ซึ่งออกแบบให้เฉพาะเหมาะกับจิตใต้สำนึกของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้คุณฟรีเลยค่ะ และหากใครสนใจพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวแอดมินจะทักเข้าไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ